ไม่ทราบว่า
ก็คือตอนนี้
ครับ
ได้ได้ได้ ประสานไปทางสปทของทางกทมแล้วมันก็มีหนังสือสั่งการเมื่อ สิบเอ็ดกรกฎาคมห้าเก้า ตีประเด็นของการลัทธิเบคอนว่าที่ทางทางกรมไม่อนุญาต นี่ก็คือให้ท่านดูนะ คือหนังสือน่าน่าจะเห็นแล้วตรงนี้
พี่สวัสดีครับ
อันนี้ให้ทางสื่อเขาดูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้เป็นเอกสารอะไรคุณสรุปก็ได้ครับคุณนรินทร์
ก็เป็นเอกสารเรื่องหาเรื่องการหารือการลงรายรายการในช่องศาสนาครับผม อ่าอันนี้มาจากอ่าทางจังหวัดจันทบุรี ก็คือมีคนเขาขอไปเปลี่ยนศาสนาเป็นลัทธิเบคอน
สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขตบางซื่อนะครับผมมา
แต่ว่าเหมือนกับสุดท้ายแล้ว
เกี่ยวกับมายื่นเกี่ยวกับเรื่องศาสนาใหม่นะครับผมสวัสดีแฟนเพจทุกท่านในครั้งเดี๋ยวฟังพี่เขาอ่านหนังสือนะ
อ่า ไม่ลงไม่ลงรายการให้ในบัตรประชาชน
คือก็ไม่ลงรายการให้เหมือนกัน
ครับผม
อืมสุดท้ายก็ดีเหมือนกันจะได้มีไฟล์เอาเอกสารมาด้วยนะครับขอบคุณมากเลยในการที่ไปตามหามาให้ขอบคุณมากเลยฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะฮะ
ก็แสดงว่าอย่างลัทธิเบคอนเองก็ไม่สามารถจะลงได้เหมือนกัน
ครับถ้าณบอกต้องใช้ว่าณปัจจุบันลงไม่ได้แต่ในเอกสารเขาลงวันที่อ่า ยี่สิบห้ามกราคม
ห้าเก้าป่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งปีนี้หกห้าหกปีแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็คือแสดงว่าก็ต้องก่อนรัฐธรรมนูญหกสิบ
อืมครับผมน่าจะน่าจะก่อนครับผมก่อน
ใช่ไหมล่ะมันเป็นห้าเก้าเนาะอ่า
แต่ผมยังงงว่าทำไมมันมีมันมีคนเปลี่ยนได้
เออ
นี่ก็คือเบคอนที่ท่านบอกเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
มันมีอะไรบ้างอ่ะ คือศาสนาที่เราเคยได้ยินมาที่เขาเปลี่ยนได้กันบ้าง
เท่าที่รู้มาก็ อ่าก็มีลัทธิเบคอนที่เขาเปลี่ยนได้ลีลักคุมะก็มี
อืม
อืมแล้วมีอะไรอีกเนาะ คือมันเยอะมากอ่ะ เจได
เออคือตอนตรงนี้เราว่าเราอาจจะต้องเหมือนขอหลักฐานเนาะ จากจากกลุ่มคนที่เคยไปขอเปลี่ยนศาสนาว่าถ้าได้ถ้าสมมติระบุในบัตรประชาชนเราจะได้มีข้อเท็จจริงเรื่องนี้ในการที่ยื่นเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ไง
ครับ
เออว่าเขาเขาเคย ยื่นมาแล้วเขาได้จริงๆอย่างเงี้ยแล้วคุณก็อาจจะต้องเอาหลักฐานตรงนั้นมายืนยันกับเจ้าหน้าที่อีกทีนึง
ครับผม
เพื่อเขาจะได้ไปพิจารณาหรือว่าเขาจะได้ไปตามหา ข้อเท็จจริงอีกทีนึงเขาอาจจะดำเนินการได้ให้คุณในอนาคตไง
ครับ
ใช่ไหมเออถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็คือขั้นตอนคือจะไปยื่นคำร้องก่อน ถูกไหมฮะ แล้วเดี๋ยวก็รอการตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง
อ๋อนี่อันนี้มีข้อความน่าสนใจเขาบอกปัจจุบันกรมศาสนาให้รับรองและอุปถัมภ์ศาสนาในประเทศไทยจำนวนห้าศาสนาได้แก่พุทธอิสลามคริสต์พราหมณ์ฮินดูและซิกข์ โดยมีหลักในการพิจารณาศาสนาจากองค์ประกอบห้าประการคือศาสดาหรือผู้ก่อตั้ง ศาสนาศาสนธรรมหรือหลักคำสอนศาสนบุคคลศาสนสถานศาสนพิธี
อืม
ผมว่าในประกาศที่ผมแถลงการไปก็มีครบแล้วนะ
อืมอืมองค์ประกอบใช่ไหมของการการของการเป็นมีศาสนา
ครับผม ครับ ถ้าบอกศาสดาผู้ก่อตั้ง ถ้าเอาณปัจจุบันก็ก็ต้องเป็นผมแหละ ส่วนหลักธรรมคำสอน หลักธรรมคำสอนก็มีเยอะแยะเลยตามที่ผมเห็น อ่า ในพวกเพจ ก็พวกมีมทั้งหลายแหล่ ในอินเทอร์เน็ตมีม พวกเนี้ย เท่าที่ผมเห็นนะ ศาสนบุคคล ศาสนบุคคลก็เนี่ย เดี๋ยวมันมี เดี๋ยวคงมีสาวกปัญจวัคคีย์อะไรมากันนั่นแหละ
อืม
นะครับผม ศาสนสถานก็ประกาศไปแล้ว ร้านเหล้า
อืม
ได้ไหมล่ะ
อืม
หรือจะที่ไหนก็ได้ ที่ทำงานคุณก็ได้ ศาสนสถานได้ไหมล่ะ หรือจุดชุมนุมที่รวมตัวกัน ประ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ส่วนศาสนพิธี ก็การทำงานอะไรต่างๆของคุณน่ะ แล้วอีกอย่างผมก็ระบุไปแล้วข้างท้ายว่าอะไรอ่ะ ว่าทำไมอ่ะ อ่า มันไม่สะอาดทั้งปวงอ่ะ ที่ผมพูดไปนั่นแหละ
อืม
ประมาณนั้นน่ะ
ทางที่ทางที่ทางเพจเขาระบุไว้ตอนนั้นใช่ไหม
ไม่
ที่ทางคลิป
ไม่ทางทางคลิปที่พูดออกไปแถลงการออกไปนั่นแหละ
ตอนนี้อยู่เขต บางซื่อนะฮะ
อืม
มาเกี่ยวกับเรื่องยื่นคำร้องขอ
อ่ะก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดำเนินการก่อน
ย้ายเปลี่ยน
ครับ
ยังไงจะเป็นหนึ่งขั้นตอนที่จะดำเนินที่คำร้องไว้กับสองคุณจะไปหาข้อมูลข้อเท็จจริงที่คุณบอกว่ามันมีคนที่ทำแล้วทำได้อะ
ศาสนานะ
ครับ
มาประกอบคำร้องคุณว่าอ้างอิงว่าเฮ้ยเคยคนอื่นทำแล้ว คุณจะขอยื่นแบบนี้บ้างอ่ะ จะเป็นขั้นตอนอย่างไรให้เลือกเลยครับผม
ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่านะท่านผู้ชม
ถ้าวันนี้ยื่นก็คือยื่นปกติจะใช้อันนี้ แต่ถ้า โอเคชัดเจนว่าเคยมีคนที่ใช้แล้วที่คุณบอกว่าสองสามอาทิตย์ที่แจ้งมาเมื่อกี้เนี้ย ก็ลองไปหาข้อมูลนั้นมาแล้วเราจะเดินตรวจสอบดูว่าเฮ้ยมันใช้ได้ยังไงแล้วได้ถามถามที่เดียวกับกรมเลย
ครับ ลงรายการช่องศาสนามีประโยชน์ต่อการปฏิบัติต่อบุคคลตามหลักการแห่งศาสนานั้น อันนี้ข้อสองนะครับผมเมื่อกี้ที่ผมพูดไปข้อหนึ่ง และส่งเสริมให้บุคคลมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุข แต่ลัทธิเบคอนไม่มีลักษณะของการเป็นศาสนา เนื่องจากมีองค์ประกอบไม่เป็นไปตามองค์ประกอบของความเป็นศาสนาทั้งห้าประการ ดังที่กล่าวมาจึงเท่ากับว่าลัทธินี้ไม่เป็นนิกายของศาสนาหรือลัทธินิยมในทางศาสนาอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามการที่ปัจเจกบุคคลจะมีลัทธิความเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งรวมทั้งไม่มีความต้องการนับถือศาสนา
สวัสดีนะสวัสดีทุกคน
นิกายของศาสนาหรือลัทธินิยมในทางศาสนาย่อมเป็นเสรีภาพ บริบูรณ์ที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
อืม
อือฮึ มันไม่รู้ว่าที่ที่ทางทางมาตราของในรัฐธรรมนูญที่ที่ที่โบ๊ทพูดอ่ะมันก็แปลกไงว่าทำไมถึงไม่อนุญาตให้ลง
คือมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับสิ่งที่มันเป็นระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ครับผม
อืม
มันก็ควรจะลงได้โดยที่ก็เอาเลยลงไปเลย
เข้าใจเหมือนกัน อืม
แต่ทำไมต้อง ต้องได้รับการอุปถัมภ์ด้วยเหรอ
อืม แล้วใครจะเป็นตัวมีสิทธิ์ชี้ขาดในการที่จะบอกว่านี่คือศาสนานี่ไม่ใช่ศาสนา
ครับ
แล้วคนคนนั้นคืออยู่ในศาสนาอะไร
ครับผม
อีก
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับผม
เอออ่ะแล้ววันนี้นะแล้ววันนี้นลินจะทำยังไงต่อจะเข้าไปยื่นหรือว่าจะไม่เข้า
อืมถ้าเข้าไปยื่น เดี๋ยวคิดดูก่อน หาหลักฐานเพิ่มเหรอ แต่ผมว่าอ่าถ้าผมพูดพูดใน
พี่ถ่ายหนูทำไม
ผมพูดในผมพูดในมุมผมนะว่ามันก็ตามที่ผมตามที่ผม
ถ่ายทำไมอะคะ
คิดไว้เอ้ยตามที่ผม คิดไว้ทำไว้เนี่ยมันก็ครบองค์ประกอบแล้วอะ
อืม
เออมันก็ต้องยื่นมันก็ต้องควรยื่นได้สิยื่นได้เลย
ท่านฝ่ายผมขอแจ้งความเตือนอีกครั้ง
อืม เดี๋ยวเราต้องไปเนี่ยอาจจะต้องไปหาข้อมูลมาแย้งเพิ่มนะฮะถ้าสมมติว่า เกิดมีคนแบบได้เปลี่ยนได้จริงๆนะฮะนาทีนี้
ก็ประมาณว่าตอนนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลมาเสริมนะฮะก็ ยังยื่นไม่ได้นะต้องมีข้อมูลอ้างอิงมาเสริมนะฮะตอนนี้นะก็เดี๋ยวรอพี่ก็ตัดสินใจนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะยังไม่ได้สวัสดีลูกเพจเลยนะ
มีอะไรอีกไหมในหนังสือมีข้อมูลอะไรที่คุณอยากจะ เล่าให้ฟังอีกไหม
อืม
สวัสดีพี่น้ำทิพย์ด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนนะพี่เอแคร์พี่อลิสา
เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อตรงนี้
พี่ธีรพัฒน์นะ
กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองพิจารณาแล้วเห็นว่าลัทธิเบคอนก่อตั้งโดยกลุ่มคนที่ไม่นับถือพระเจ้าและไม่นับถือศาสนา
สวัสดีพี่ดินแดงเดือดด้วยนะฮะ
โดยมีความเชื่อหรือหลักการว่าคนไม่นับถือศาสนาก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีศีลธรรมลัทธิดังกล่าว ไม่มีลักษณะของการเป็นศาสนาเนื่องจากมีองค์ประกอบไม่เป็นไปตามองค์ประกอบของความเป็นศาสนาทั้งห้าประการ ดังนั้นลัทธิเบคอนจึงไม่เป็นนิกายของศาสนาหรือลัทธินิยมในสัตในทางศาสนาตามมาตราเจ็ดวงเล็บหนึ่ง แห่ง ราชบัญญัติ บัตรประชาชนพศสองห้า ผมมองตัวเลขไม่เห็น ไม่รู้ว่าเลขอะไรเพราะว่ามันขาดขาดครับผม สองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับผม
อืม
มาตราเจ็ดวงเล็บหนึ่งเหรอ
ตรงนี้ครับผมบรรทัดที่สาม
อ๋อ ที่สามพระราชบัญญัติปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบหก
อ่าฮะสองพันห้าร้อยยี่สิบหกและฉบับแก้ไขเพิ่มเติมข้อห้าวงเล็บสิบแห่งกฎกระทรวงฉบับที่ยี่สิบสามพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ออกตามความในพระราชบัญญัติบัตรประชาชนพศสองห้าสองหก ประกอบกับหนังสือกรมการศาสนาที่วท หนึ่งสามศูนย์หนึ่งทับสองสองศูนย์ศูนย์เจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าห้าเก้าจึงไม่สามารถลงรายการลัทธิเบคอนในบัตรได้
อืม
ครับผม
ก็
ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าพูดสรุปสรุปแล้ว
แล้ววันนี้คุณจะเข้าไปข้างในก่อนหรือว่ายังไง
จะเข้าไปไหมเหรอครับผม
วันนี้คุณจะตัดสินใจยังไงในในการ ในในวันนี้
จะตัดจะตัดสินใจประมาณว่าจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนหรือจะเข้าไปยื่นเลยอ่าหรือจะยังไงครับ
จะเข้าไปยื่นก่อน
ตอนนี้
อืม จะยื่นดีไหมใช่ไหมครับผม
หรือว่าจะไปหาข้อมูลก่อนแล้วก็จะมาประกอบการยื่นทีเดียว
อ่า
หรือยังไง
งั้นหาข้อมูลงั้นหาข้อมูลหรือติดต่อตัวบุคคลที่เขาเคยเปลี่ยนได้ดีกว่าครับผม
อ่าอ่าหาข้อมูลมา
เออ แล้วเผื่อเขาจะได้เป็นพยานบุคคลด้วยแล้ว
เพิ่มนะฮะ
ครับ
ก็เขาอาจจะมีเอกสารในการเอามายืนยันกับเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วย
โอเคก็ เดี๋ยววันไหนก็จะมาติดตามกันอีกที
นะ เออก็ดีก็ดีก็ดีกว่านะเพราะตอนนี้ทศรู้สึกว่าถ้ายื่นไปตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานอะไรในการที่จะไป
ก็ไม่ได้อะไรใช่
เออยืนยันว่ามันมีคนที่แบบเคยเปลี่ยนได้จริง
อ่า
ครับ
ๆนะฮะ อ่ะ
อ่าก็เดี๋ยวโอเคนะฮะวันนี้ก็ตามนี้คือเอกสาร
โอเคก็ตามนี้ต้องคืนเอกสารพี่เข้าไปไหมหรือว่าจะให้เลย
อันนี้เขาให้เลยครับ
โอเค
อ่ะก็ดีเหมือนกันคุณจะได้เอาไปศึกษา
อ่า
ครับ
ต่อนะฮะ ก็วันนี้ก็คือที่เขตบางซื่อนะครับเฮ้ยใช่ปะวะใช่สิ
อ่าโอเคนะฮะวันนี้ก็ เขตบางซื่อ ใช่ครับเขตบางซื่อ
เขตบางซื่อนะครับผม
เขตบางซื่อ
ก็มีการเดินทางของ คุณนรินทร์นะครับก็คือมาเปลี่ยน
อ่ะ นะฮะพี่นรินทร์ก็
เป็นศาสนากูเขาแต่ก็
จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะตอนนี้ที่ว่าจะมาเปลี่ยนศาสนากูเขานะฮะ
เบื้องต้นก็คือยังโดนปฏิเสธอยู่เพราะว่า อย่างที่บอกในประเทศนี้ที่บอกมีการมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา
ก็ <coughs> คือประมาณว่าต้องไปหาข้อมูลอ้างอิงจากบุคคลหาข้อมูลอ้างอิงจากหลักศาสนาหาข้อมูล
ว่ามัน น่าจะแย้ง ตามหลักในรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อ้างอิงจาก
ซึ่งตรงนี้เรา
อะไรแบบเงี้ยประมาณนี้หลายๆอย่างว่าใครเป็นศาสดาใครเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาที่จะมาย้ายอะไรประมาณนี้นะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเยอะด้วยเยอะ
ก็ วันนี้ก็เลย <coughs> อ่ะมี
ก็คือ ตั้ง
อ่ะนอกเครื่องแบบเยอะมากจริงๆนะวันนี้นอกเครื่องแบบเยอะ
ก็คือว่าผม
เรามากันน้อยด้วยนะวันนี้
แล้วก็
เรามากันน้อยนอกเครื่องแบบมาเยอะมากนะวันนี้นะ
มาคนเดียวแต่ถ่ายเป็นทั้งกลุ่มนะก็ไม่รู้ว่ามัน ด้วยเหตุผลอะไรในการที่ต้องมาถ่าย
ถ้าทำได้ก็จะ
สื่อ
ดำเนินการให้ทำไม่ได้ก็
นะฮะหลายๆคนหรือว่าคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนนรินทร์วันนี้นะฮะก็งงเหมือนกัน
นี่นะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะมีนอกเครื่องแบบมีทั้ง อะไรนะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะเทศกิจอ่ะมีเทศกิจ
ประเด็นนี้ฮะ
มีเทศกิจมายืนถ่ายนะด้วยนะ
ต้องถ่ายเขากลับบ้างนะ จริงๆ
<laughs> ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
คือเป็นประเด็นที่
ถ่ายอยู่
เราก็ต้อง
นี่นะเดินหนีไปแล้วเดินหนีไปแล้ว
ไฟท์กันต่อไปนะฮะเพราะว่า
ฮะ
ไปแล้ว
มันเป็นเป็นเรื่องกฎหมาย
ไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่
รัฐธรรมนูญด้วยนั่นนะฮะ
ก็
ก็ให้เขาถ่ายไปนะเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
สื่อเขาเดิน
ครับผม
โอเคเราไม่ได้ทำอะไรผิดโอเค
ก็เดี๋ยวคงเดี๋ยวคงต้องไปรวบรวมหลักฐานมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยมายื่นคำร้องใหม่
อ่ะ
อืม
ครับผม
นะฮะก็เดี๋ยว
เพราะถ้ายื่นไปตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรตอนนี้ใช่มันมีคำประกาศผมอะไรทุกอย่างผมบอกบอกแล้วว่ามันครบองค์ประกอบทั้งทั้งทั้งหมดแล้วจริงๆมันมีองค์ประกอบที่หกด้วยแหละถ้าที่ผมผมศึกษามานะมันคือเรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์แต่ว่า
อืม
อ่า ด้วยการที่มันก่อกำเนิดอะศาสนาไหนๆมันยังไม่มีคัมภีร์เริ่มต้น
อืม
ครับผม
อืม
แล้วไอ้พวกคัมภีร์รวมคำสอนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มี
อืม
อืม
โอเคแต่ว่าห้าข้อตามตามตามเนี้ยก็คือของผมมันที่ประกาศไปมันก็ครบแล้วในคลิปอ่ะ
อืม
นะครับผม ถ้าเอาถ้าเอาแค่หลักการแค่นี้ผมว่ามันสามารถขอได้
ก็
แต่อันนี้ก็อย่างว่าเขาต้องการว่าต้องมีหลักฐานนะว่ามีคนเคยทำไอ้นู่นไอ้นี่
อืม
ก็เลย
อาจจะต้องติดต่อไปก่อน
เหมือน ครับผมเหมือนเจ้าหน้าที่เขาไม่
นะฮะ
ไม่กล้าตัดสินใจแต่ทีก็สุดท้ายก็เป็นไง เรื่องขึ้นข้างบนผู้ใหญ่
อืม ซึ่งจริงๆแล้วว่ายืนยันอีกทีอย่างบัตรประชาชนที่ระบุเนี่ยก็เป็นบัตรประชาชนของตัวเราเอง
ครับ
ไม่ใช่บัตรประชาชนของคนอื่น
ไม่ใช่
ถูกไหมมันเป็นชื่อเราเราต้องการที่มันมีข้อความว่าเรานับถือศาสนาของเราเองไว้ในนั้น
ครับผม
จริงๆก็ควรจะเป็นสิทธิเสรีภาพ ของเราในการที่จะระบุ ยืนยันว่าต้องระบุได้
ต้องระบุได้
อืม โอเคนะครับผม
อืม
ก็ยังไงวันนี้ก็น่าจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มก่อน
อยากอยากรู้
แล้วเดี๋ยว
อยากรู้นะว่าไอ้ที่ผมไอ้ไอ้ไอ้ความเชื่อพวกเนี้ยที่ผมตั้งขึ้นมาไอ้อย่างเงี้ยเนี่ย มันทำให้ใครเดือดร้อนน่ะ
อืม
อืม
เออ ไอ้คำว่าเดือดร้อนนี่ คือจะนิยามกันว่ายังไงอ่ะ หรือว่าแค่มีการการด่า การถกเถียง การวิพากษ์วิจารณ์ว่า อ่า ความเชื่อนั้นไม่ดี ความเชื่อนี้ไม่ดี ความเชื่อนี้มันพิสูจน์ไม่ได้ แล้วจะบอกว่าเดือดร้อน หรอ เพราะว่า
อืม
อ่า เอาผมขอพูดเพิ่มเติมแล้วกัน อย่างมันจะมีกรณีบางคนที่พูดจาในลักษณะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาจะดูหมิ่นศาสนาอื่นๆน่ะ แต่ว่า มันมีไงบางคนเขาพูดในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เออ หลักธรรมคำสอนนี้จริงไม่จริงอะไรยังไง เออ แต่ทำไม มันเดือดร้อนหรอ
อืม
กับสิ่งสมมุติเนี่ย
อืม
แล้วหลักธรรมคำสอนเนี่ย ถ้ามันดีจริง มันควรเป็นสัจธรรมใช้ได้ ตลอด ทุกยุคทุกสมัย แต่มันมีหลักธรรมบางอย่างมันใช้ไม่ได้ในปัจจุบันแล้วอะ
โดนเลย
เพราะสังคมมันพัฒนาไปแล้ว
อืม
อ่า
มนุษย์พัฒนามาแล้วแต่ว่าความเชื่อนั้นมันก็
โดนถ่ายแล้วนะไม่รู้ถ่ายไปทำอะไรนะ
เป็นไง อย่างพระอย่างพระพุทธศาสนาก็เป็นไง สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว สังคายนามาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เราก็เข้าใจนะศาสนาไทยมันพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์เป็นเครื่องมือหนึ่งในทางการเมือง
อืม
กลายเป็นผีพราหมณ์พุทธกันอะ
อืม
เออ
อ่ะ โอเคก็
โอเคก็ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้
น่าจะประมาณนี้นะฮะวันนี้
ครับ
ก็เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรออัปเดต
นัดกันวันไหนอ่าอัปเดตอีกที
จากทางนลินทร์อีกทีแล้วกันว่าจะมีกระบวนการ
ครับ
หลังจากนี้ยังไง
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะฮะขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณนลินทร์ด้วยนะครับ
พี่ พี่ หลังจากนี้ก็พี่นรินทร์ก็คงจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ครบถ้วนแล้วก็จะมาอีกทีหนึ่งนะ
แล้วก็ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดติดตามเพจติดตาม channel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนรายการของเราให้มีรายได้ในการถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆด้วยภาพคุณภาพสูงแบบนี้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งแสนบาทสามารถทำให้รายการเราทำงานต่อไปได้นะฮะก็คือเป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะ ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วแดดเริ่มมา
สื่ออิสระที่ไม่ได้มีความยึดโยงต่อนายทุนนะฮะก็ต้องพึ่งการสนับสนุนจากคนใน community ทำให้เราทำงานต่อไปได้
สวัสดีพี่ภูวนาถด้วยนะฮะพี่ภูวนาถอาจองค์นะฮะสวัสดีทุกคนด้วยอีกรอบนะฮะ
ขอบคุณทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้ก็คือเดี๋ยวรออัปเดตจากทาง
ก็เรามาอยู่กับพี่นรินทร์นะฮะพี่นรินทร์มา
เพจเฮียเฉาอีกทีหนึ่งนะครับผมบอกว่าจะเป็
เอ่อยื่นขอเรื่องศาสนาใหม่นะฮะศาสนา
นอกจากเพจแล้วก็ต้องเป็นของคุณนลินเองนะฮะว่าเขาจะมีแนวทาง
เอ่อกูเขานะฮะ
ตอบสนองต่อเพจต่อไปยังไงนะฮะ
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆมาให้กำลังใจอยู่ประมาณ
โอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะในช่วงบ่ายวันนี้อย่าลืมนะครับบ่ายสองมีการคุยกับนัทณัชนนท์นะครับไพโรจน์
ห้าหกคนนะสี่ห้าคนห้าคนก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ โอเคเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะพี่โอเค
ตัวแทนนักศึกษา
เดี๋ยวก็จะให้พี่เขาเดินทางกลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับลูกเพจนะ
ก็คือเป็นทีมของเอ่อเยาวชนมหานครธนบุรีนะที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็
ก็ พี่จะนัดวันไหนก็อีกทีนะพี่สมมติถ้าพี่จะนัดวันไหนก็อีกทีนะฮะ
ไม่ใช่ใครนะ เพื่อน มา นะฮะเป็นอะไรที่
ครับ
ก็บอกผ่านเพจพี่
น่าสนใจมาก ฝากติดตามกันด้วยนะฮะตอนบ่ายสองวันนี้
แฟนทอล์กก็ได้
ครับผม
นะฮะที่ชานนท์
แล้วก็เดี๋ยวมาเป็นให้กำลังใจกัน
ครับ
ไม่รู้ที่ไหน
โอเคนะ
ยังไงก็ฝาก
ครับ
ติดตามกันด้วย
วันนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะฮะของเรายังข้อมูลยังไม่ไม่แน่นพอนะยังไม่ครบ เดี๋ยวเข้าร่มก่อน <laughs> แดดร้อน โอ้ย โอเค ก็นี่นะก็มา เพื่อนๆมาให้กำลังใจประมาณสี่ห้าคนนะห้าหกคนอยู่ด้วยกันนะตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะวันไหนเราจะมากันอีกนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะผ่านไหมเรื่องการยื่นศาสนาใหม่อะไรเงี้ยจะผ่านหรือเปล่านะก็รอดู นะฮะสวัสดีพี่ ดินแดงเดือดนะฮะไทยนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ สำนักงานเขตบางซื่อนะฮะมาไลฟ์สดกันผมวันนี้มาเช้าเลยยังไม่ค่อยได้นอนเลยนอนไปสองชั่วโมงกว่ายังนอนดึกเมื่อคืน นอนสองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงนะฮะวันนี้ อาจจะเบลอๆหน่อย ล้างหน้าล้างตาแล้วออกมาเลย <laughs> น้ำไม่ได้อาบ อยู่ใกล้บ้านนะเขตบางซื่ออยู่ใกล้บ้าน ก็ตอนนี้ถ้า อืมไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้เสร็จแล้วกิจกรรมเราเสร็จหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้ ก็มาที่มาไลฟ์นี่ไม่ใช่แล้วก็มาไลฟ์ให้กำลังใจกันไปนะฮะก็อยู่ใกล้บ้านก็เลยมาให้กำลังใจไปจะจะไลฟ์นานไลฟ์ช้าก็ต้อง อ่าขอโทษแฟนเพจด้วยนะฮะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์นานนะเพราะกิจกรรมที่เรามามันอ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเป็นกิจกรรมที่แป๊บเดียว ไม่ได้มีอะไรมาก นะ ตอนนี้ก็ สวัสดีพี่ปากกาลำดวนด้วยนะฮะโอ้โหสวัสดีด้วยนะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะ ก็ เดี๋ยวอีกสักประมาณเนี่ยถ้าครบยี่สิบนาทีนะข้างบนถ้าเวลาไลฟ์ครบยี่สิบนาทีก็น้องอาจจะขออนุญาตลงไลฟ์นะเพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวก็ อาจจะเตรียมตัวช่วงบ่ายๆเผื่อ ไปไลฟ์ไปอะไรที่ไหนนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะแต่อาจจะไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้นะก็แค่มาให้กำลังใจกันเฉยๆนะ ตอนนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะฮะขอบคุณลูกเพจทุกท่านที่เข้ามารับชมเพจเฮียเฉา Channel นะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
โอ้ย